แพท ณปภาบอกแฟนใหม่ถูกใจเรซซิ่งทนงี่เง่าถึงปีหน้าว่ากัน หลังคุณแม่สุดแซ่บแพท ณปภา ยอมใจอ่อนเปิดตัวแฟนนับจากซุ่มคบหาแฟนหนุ่มพีชานนท์ อายุห่างกัน สิบสี่ ปีมานานถึงปีครึ่งแถมยังเข้าขากับลูกชายเรซซิ่งได้ดีสุดๆ ล่าสุดสาว แพท เปิดใจกับบันเทิงเวิร์กพอยต์ถึงเรื่องนี้ว่า ไม่ได้เปิดตัวแค่หลุดโป๊ะเลยปล่อยเลยตามเลยคบมาปีครึ่งเขาทนเราได้ทุกอย่าง เคยตั้งไว้หก เดือนเดี๋ยวก็ไปสุดท้ายเขาทนเราได้เฉย ถูกใจลูกชาย เรซซิ่ง เข้าทางกันเลยเป็นเหมือนเพื่อน ถ้าอยู่ยาวถึงปีหน้าเขาทนเราได้ว่ากัน ให้เขาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ขำๆกำลังหาเรื่องหักคะแนนเขาอยู่แต่หาไม่ได้